สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพคุณหญิงอัมพรสิริสิงห์ วันนี้เวลา 17:18 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพคุณหญิงอัมพรสิริสิงห์ณเมรุวัดธาตุทอง คุณหญิงอัมพรเกิดเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2457 เป็นบุตรีของนายเพ็งวัฒนาคมและนางสังวานธนภูมิ จบมัธยมศึกษาจากโรงเรียนราชินีบน และวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย ชีวิตครอบครัวสมรสกับศาสตราจารย์พันโททันตแพทย์ศรีสิริสิงห์ ทันตแพทย์ประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์มีบุตรธิดา4 คน คุณหญิงอัมพรเป็นคนรักครอบครัวและมีความกตัญญูกตเวทียิ่ง ได้ช่วยเหลือสนับสนุนการปฏิบัติงานของศาสตราจารย์พันโททันตแพทย์ศรีและได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทหลายครั้ง ถึงแม้สามีถึงแก่อนิจกรรมแล้ว คุณหญิงอัมพรก็ยังคงถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทตลอดมา ทั้งการเป็นอาสาสมัครร้านจิตรลดาสาขาพระบรมมหาราชวัง และช่วยเหลืองานต่างๆของมูลนิธิศิลปาชีพและงานเพื่อสังคม เช่นเป็นกรรมการสมาคมศิษย์เก่าพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ช่วยเหลือกิจกรรมงานกาชาดจัดหาพร้อมทั้งมอบของขวัญให้ตำรวจตระเวนชายแดนทุกปี รวมถึงการบริจาคเงินสมทบทุนสร้างตึกต่างๆของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์อาคารผู้ป่วยนอก 90 สมเด็จพระบรมราชชนนี โรงพยาบาลสงฆ์จนได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตติยจุลจอมเกล้า คุณหญิงอัมพรถึงแก่กรรมด้วยโรคติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2555 สิริอายุได้ 98 ปี